เรียนเชิญลงทะเบียนรับผ้าไตรนะคะ ที่จุดลงทะเบียนได้นะคะ แล้วก็มีชุดอาหารตักบาตรไว้ให้ร่วมบุญนะคะสำหรับท่านที่ไม่ได้เตรียมชุดอาหารตักบาตรมานะคะ สามารถร่วมบุญหยอดตู้ได้เลยนะคะ
แม้เวลาจะลบเลือนทุกสิ่งให้มันจางหาย แต่ผลบุญที่ได้ทำยังอยู่เคียงข้างเธอ แม้จะนานแสนนาน ล่วงเลยผ่านมาแสนไกล แต่ขอให้เธอปลื้มใจ ในสิ่งที่ได้ทำด้วยพลังของพวกเรา ด้วยศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ เรียงร้อยใจรวมถวาย ผ่านปีพ้นไป บุญกฐินสร้างอารามจะติดตามข้ามภพไกล ทุกเรื่องราวปลื้มใจเกิดขึ้นเพราะเธอ นึกถึงบุญ วาดเอ๋ยปลื้มไหมเธอได้เคยสร้าง บุญนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยที่จะห่างไกล บุญเอ๋ยขอให้ปลื้มติดในใจ อธิษฐานให้บุญพาสุขใจ นึกเมื่อไรให้สุขพลัน โอฮะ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 โอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ คืนที่มองไม่เห็นดาวรู้ไหมดาวก็ยังอยู่ตรงนั้น บุญของเธอก็เหมือนกัน มันไม่เคยหายไป ด้วยพลังของพวกเรา ด้วยศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ เรียงร้อยใจรวมถวาย ผ่านปีพ้นไป บุญกฐินสร้างอารามจะติดตามข้ามภพไกล ทุกเรื่องราวปลื้มใจสำเร็จเพราะเธอ นึกถึงบุญ วาดเอ๋ยปลื้มไหมเธอได้เคยสร้าง บุญนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยที่จะห่างไกล บุญเอ๋ยขอให้ปลื้มติดใน ใจ อธิษฐานให้บุญพาสุขใจ นึกเมื่อไรให้สุขพลัน นึกถึงบุญ วัดเอ๋ยปลื้มไหมเธอได้เคยสร้าง บุญนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยที่จะห่างไกล บุญเอ๋ยขอให้ปลื้มติดในใจ อธิษฐานให้บุญพาสุขใจ นึกเมื่อไรให้สุขพลัน โอฮะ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 โอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ ด้วยพลังของพวกเรา ด้วยศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ เรียงร้อยใจรวมถวาย ผ่านปีพ้นไป บุญกฐินสร้างอารามจะติดตามข้ามภพไกล ทุกเรื่องราวปลื้มใจสำเร็จเพราะเธอ นึกถึงบุญ วัดเอ๋ยปลื้มไหมเธอได้เคยสร้าง บุญนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยที่จะห่างไกล บุญเอ๋ยขอให้ปลื้มติดใน ใจ อธิษฐานให้บุญพาสุขใจ นึกเมื่อไรให้สุขพลัน นึกถึงบุญ วัดเอ๋ยปลื้มไหมเธอได้เคยสร้าง บุญนี้ยังคงเป็นของ เธอไม่เคยที่จะห่างไกล บุญเอ๋ยขอให้ปลื้มติดในใจ อธิษฐานให้บุญพาสุขใจ นึกเมื่อไรให้สุขพลัน
ขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้หันหน้าเข้าสู่แนวกลาง และพนมมือขึ้น เพื่อต้อนรับและร่วมอนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ วัดภาวนาคยองจูเมืองโสมขาว บุญพร่างพราวเผยแผ่ธรรมส่องโลกล่า ณเมืองหลวงดั้งเดิมเมืองชินลา ทุ่มชีวาสถาปนาสร้างวัดไทย อิธานิสิริวานการบัดนี้ มงคลศรีสว่างสวัสดิ์มนัสใส อัญเชิญเทพทุกชั้นฟ้าทั้งภพไตร อนุโมทนาผู้น้อมไตรกฐินทาน ประธานเอกคณะที่หนึ่งต้นบุญใหญ่ ปีติใจศรัทธามั่นร่วมสืบสาร ตระกูลดานวนิช บุญตรการ ตราบวันวานอยู่แนวหน้าสร้างบารมี ประธานเอกคณะที่สองผังสำเร็จ ใจดั่งเพชรเป้าหมายมั่นดุจคันศร คุณมินมันตาสิริวัฒน์วิภากร งามอัมพรเป็นต้นแบบสร้างบุญญา คุณเจนจิราบุญเยี่ยมศรัทธามั่น คนอัศจรรย์สืบสารงานพระศาสนา บริษัทมินนี่ยูนิเวิร์ส 6395 ผลบุญญามหาเศรษฐีทุกชาติไป ทำรำแพนงามตระการภาพบุญชัด สองอุ้งหัดประคองไตรด้วยใจใส คณะประธานกฐินต้นแบบงามอำไพ อสงไขยบุญทัพทวีตราบสุดธรรม
กราบ กราบ
สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อิมัง มะยัง ภันเต
อิมังมะยังพันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังคัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเตพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
นี่คือบุญของฉัน แล้วฉันก็ต้องทำเอง นี่คือบุญของฉัน แล้วฉันก็ต้องมาเอง และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมาได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่าย
พระนพดลกิติปัญโญ
ที่ดูเหมือนจะหมดหนทางก็ผ่านพ้นด้วย
ผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจจะกระทำกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร
เวลา ไม่ช้าไม่นานต้องออกเดินทางไม่รู้เมื่อไร
จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางสงฆ์
จะมัวลังเลช้าไป ไม่เห็นทา
ถ้าเห็นสมควรแล้ว จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเท
ง เรารู้ดีตรงนี้สว่าง
ิญ
จึงมอง ต่อไปจากนี้ สร้างบุญให้สุดใจ รู้ว่าเราต้องเหนื่อยเพียงใดเราจะเก็บแรงบุญให้คอยค้ำจุนงานบุญไม่ท้อขอเพียงได้มาสร้างบารมี นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องทำเอง นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องมาเอ
สาธ
ง และนีุ่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมา
ทิสัสสะ
ได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายที่ดูเหมือนจะหมดหนทาง
ภิกขุสังฆัสสะ อาทตานาคตัสสะ
ก็ผ่านพ้นด้วยบุญ
อาวาส
หนุนนำให้เราก้าวไปข้างหน้า
กรณัฏฐายะ เกตวัตถุสะ
และส่งให้ถึงสุดแห่งทาง
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
นี่คือบุญของฉัน
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวายแผ่นดินนี้
ขอมอบถวายแผ่นดินนี้
วันเวลาไม่ช้าไม่นานต้องออกเดินทางไม่รู้เมื่อไร จะมัวลังเลช้าไป ไม่เห็นทาง ก็เรารู้ดีตรงนี้สว่างจึงมองเห็นทางให้ก้าวต่อไปจากนี้สร้างบุญให้สุดใจ รู้ว่าเราต้องเหนื่อยเพียงใดเราจะเก็บแรงบุญให้คอยค้ำจุนงานบุญไม่ท้อขอเพียง
มีเท่าไหร่ความสุขความเต็มเท่าไหร่
ได้มาสร้างบารมี
เราสั่งสมบุญ เราก็จะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญก้าวหน้า
ฉันก็ต้อง
อุปสรรคในชีวิตเราก็จะน้อย สิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่ดีงามก็จะเพิ่มขึ้นกับทวี
ฉันแล้วฉันก็ต้อง
วันนี้พวกเราได้มาทำถูกหลักวิชาตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว
และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมา
แล้วก็ขอให้ปลื้มในบุญเหล่านี้ให้มากขึ้นเรื่อยๆในฐานปรย้ำในสิ่งที่ปรารถนาไว้ดีแล้ว
ได้มารวมใจเมื่อไร เรื่องที่ยากก็จะเป็นง่าย
ก็จะเป็นประโยชน์ไปหน้า ทานทำให้เรานั้นมีทรัพย์
ที่ดูเหมือนจะหมดหนทาง
นับพนันไปเรื่อยๆทานเป็นของคู่โลก
ผ่านพ้น
ทานเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องสร้าง โดยเฉพาะในเมืองในเขตที่จะเป็นทางไปของเราไปเรื่อยๆ ได้มาหลวงปู่นะครับ วัดพระธรรมกายมหาธรรมกายเจดีย์หลวงตา วัดธรรมกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่
นี่คือบุญของฉันแล้วฉันก็ต้องทำเอ
ตั้งใจรักษาศีลใส่บาตร ถวายมหาทานกฐินปัจจัยสี่ทั้งหลาย
ง นี่คือบุญของฉัน
และแผ่นดินที่สร้างวัด
แล้วฉันก็ต้องมาเอง
ให้คณะสงฆ์ได้สืบทอดพระพุทธศาสนาแข็งแรงอายุขัยยืนยาว
และนี่คือบุญของเราร่วมสร้างกันมา
ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้โรคภัยทิ้งไว้มาลายหายสูญไปหมดสิ้น
ได้มารวมใจเมื่อไรเรื่องที่ยากก็จะเป็นง่ายเมื่อเกิดขึ้นแล้วด้วยใจ
ให้ครอบครัวเวียนเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นพระเป็นไปเพื่อการสั่งสมบารมีให้แก่ครอบครัวและจะได้บุญได้
ใสๆเ
ให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญกับพุทธศาสนายิ่งขึ้นไป ปรารถนาฟังธรรมปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรมะภายใน
เรา
ใจกรวดน้ำ
รักใน
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม
เคยมีคน
วะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัป
ได้ถามเราว่าต้องมาทำไมต้องทำเพื่อใคร และนี่คือบุญของฉัน ของฉันเอง